หาชน
คนหลายแล้วนะครับ ปกติตอนนี้เขายังไม่เลิกงานนะครับ
จังหวัดนครสวรรค์
ปกติตอนนี้ยังไม่เลิกงานนะครับ
เมืองสีแคว
เนี่ยมาให้กำลังใจเต้าเอเต้าเปียพ่อเอพ่อเปียกันนะครับ
มังกร ภาพยนตร์เรื่องบอระเพ็ด
กับเพลงรักสาวนครสวรรค์นะครับ
ปลารสเด็ดปากน้ำโพ ยินดีต้อนรับพี่น้องสู่จังหวัดนครสวรรค์วันเดอร์แลนด์
ผู้ใดอยากได้สบู่ถูกๆนะครับก็มาซื้อเด้อ 100 นะครับอยู่หน้าห้านนะครับ
ดินแดนมหัศจรรย์ เมืองที่หลากหลายด้านศิลปวัฒนธรรม
3 ก้อน 100นะครับ
ประเพณีที่ดีงาม
3 ก้อน 100แถมอีกก้อนน้อยก้อนหนึ่งนะครับ
ที่นำสืบทอดกันมายาวนานหลายร้อยปี
ผู้ใดสิมาซื้อสบู่ก็มาซื้อเด้อ
หนึ่งในประเพณีที่สำคัญโด่งดังไปทั่วโลก
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของรำวงระเบียบวาทศิลป์นะครับ
นั่นคือประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
สบู่อิงอ่อนนะครับ
เพื่อเป็นการสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มีสูตรน้ำนมแพะมีสูตร
เหล่าเทพเจ้า
มะละกอ
ให้ชีวิตอยู่ดีมีสุข
นะครับ ม
ในช่วงเทศกาลตรุษจีน
ีสูตรน้ำนมข้าวนะครับ
เมืองปากน้ำโพ
ทางผมก็ใช้สูตรน้ำนมแพะน้ำนมข้าวอยู่นะครับ <laughs> มาเด้อครับ มาซื้อสบู่อิงออนที่ตรงนี้3 ก้อน 100 นะครับ
การเชิดมังกรในเทศกาลตรุษจีนนั้น
ตามจริงมาซื้อสบู่อิงออนไม่ได้มาดูหมอลำ
มีความเชื่อว่า จะนำมาซึ่งความโชคดีให้กับผู้คนมากมาย
<laughs> โอเคครับ
มังกรถูกเชื่อว่า เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติที่ประกอบด้วย พลังอันยิ่งใหญ่
มาดูผมแล้วนะครับ
ความสง่างาม
ก็มาดู
ความอุดมสมบูรณ์
พี่นุชด้วยนะครับ พี่นุชกำลังไลฟ์อยู่นะครับ
สติปัญญา และความเป็นสิริมงคล ลักษณะของมังกรนั้น มีทั้งความน่ากลัว
มาเลยนะครับมาดูแอดมินของ
และมีขนาดใหญ่ แต่มังกรก็มีความเมตตา
ทีมพี่โบนะครับของทีมพี่โบนะครับ
ดังนั้น จึงถูกนำไปเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจกษัตริย์ การเชิดมังกรที่ทำสืบทอดกันมายาวนาน
นะครับ
เพื่อเป็นการแสดงถึงอำนาจ
ให้กำลังใจ
และความสง่างาม
พ่อเอพ่อเปียกันครับ
ของมังกรตามความเชื่อของคนจีน
น้องโน้ตน้องโน้ตอยู่หัวหนักบ่นอน้องโน้ตอันนี้น้องโน้ตนะครับน้องโน้ต ปวดแขนบ่นอน้องโน้ต
เรา รั กกันมา หากนับเวลา ก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่
อ้าว ทางบ้านตบมือให้พ่อเปียนะครับทางบ้านครับ
ปรึกษา กันว่า เราจะหมายมั่นแต่งกันปลาย
ตบมือให้พ่อเปียหน่อยครับทางบ้านครับ ขอบคุณนะครับกับเสียงปรบมือครับ
หากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสีแดง
ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับจากทางบ้านนะครับที่ส่งให้พ่อเปียครับขอบคุณคร
แรงใจและเสียงปรบัมือให้การต้อนรับสองหัวหน้าผู้นำทีมงาน
บ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่คือว่าที่ร้อยตรีสุวิศักดิ์ผลล้ำและคุณเอกภักดีผลล้ำรักษานครสวรรค์ครับ
คิดถึงที่รักปากน้ำโพ ที่เคยคงโชว์ที่ท่า
วันนี้เลิกเที่ยงคืนครับผมที่เจ้าโครับ เลิกเที่ยงคืนครับ
จากไปกันโพ้นยังคิดถึงคนนครสวรรค์
ก็เลยขึ้นเร็วหน่อย นะครับ ก็เลยขึ้นเร็วหน่อย
ถึงกลางที่วังยมนานรวมกระแสทานประสานใจ
สวัสดีแม่นีนะครับสวัสดีพี่สมชิดนะครับ
ที่ปรึกษา
กับเสียงปรบมือ
ทาง
นะครับให้สองพระเอกนะครับยอดกตัญญู
ได้เจอจอบใจสาวปากน้ำโพเหมือนต้อง
นะครับ
มนวันวันไว้ไว้หัวเอ๋ยหัวใจรักนางมากล้น
ว่าที่ ร้อยตรีสุวิศักดิ์พลล้ำ
ใจฝันต้องการหน้ามนเป็นผู้ชีวันเป็นความ
แล้วก็พ่อเอ๊ะภักดีพลล้ำนะครับ
เรารักกันมา
ขอบคุณนะครับขอบคุณเสียงตบมือ
หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่
นะครับ จากทางบ้านนะครับ
ปรึกษากันว่าก็จะหมายมั่นแต่งกันปลายปีหากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว รักและคิดถึง
วันนี้ก็หางเครื่องคนสวยนะครับ
ปากน้ำ
น้องบีบุษกร
อยากกลับไปโอ้ไปอ้อนไปอ้อยสมอยเท
นะครับ เดี๋ยวน้องบี ทั้งเป็นทั้งหางเครื่องเป็นทั้งนักร้อง
แสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคว
เป็นทั้งนางเอกของปีนี้นะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับน้องบี่บุษกรนะครับ
วันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนเขาแม ไปขอ
ขอเสียงปรบมือให้น้องบีหน่อยครับ ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือจากทางบ้านพี่เดือนแรมพี่นุชครับ
เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึง ปี สี่ ปรึกษาหมายมั่นแต่งกัน
วันนี้ ก็อากาศเย็นๆนะครับไม่หนาวมากนะครับ
หากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แคว
อากาศเย็นๆนะครับ เหมาะแก่การดูหมอลำนะครับ
รักและคิดถึง
ตอนนี้อยู่ชลบุรีนะครับชลบุรีนะครับอมตะนครนะครับ
ปากน้ำ อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสมอยเทแค่ ห่างไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคว
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
วันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะหอบ
พี่อุมาพรนะครับที่ให้กำลังใจน้องบีนะครับ
ไปขอ เสียงปรบมือการต้อนรับสองหัวหน้าผู้นำ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ถ่ายทอดเรื่องราวเทศกาลตรุษจีนเมืองปากน้ำโพ สู่กับพี่น้องแฟนๆได้ดูได้ชมกันในสำหรับค่ำคืนนี้
ขอบคุณหัวใจนะครับจากพี่ดีๆ101นะครับ
สองศิลปินยอดกตัญญูครับ
คุณหมอบีบี ไม่แน่ใจเลยครับแต่ว่าคุณหมอบีบีเรียนที่มอบู
ขอเสียงคนที่เป็นเศรษฐีแน่แล้ว สาธุสมมุ่งมาตรารถนา เฮ เฮ ฮาจะจากกันนะก็เมื่อเวลาเย็นๆเอาคุยและพายคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นอยู่ตาม
แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็และเล็มหญ้า นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพรำ
นกน้อยบินจรนกเขาขึ้นฟ้อนก็เมื่อตอนจะค่ำลมทุ่งละพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำที่รำประโดก
นกกระยางยังเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโกลนั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยโขงฝั่งลำประโดงสาวยังคงลอยคอ
ขอบคุณครับขอบคุณ
เดียวเรือร้องข้าวรวงสีทอง
ดูน้องก๊อตน้องก๊อตน้องก๊อตครับ
นั่นเขาใช้นั่นใครยกยอเสียงขอไปสีทองเป็นเพลงตะลุง
มันหมายใจปองข้าได้ตัวเนื้อทองมาที่รักควายอยู่
เดี๋ยวจะให้เจ้ามาร์กนะครับส่งตา
เต้นจังหวะตะลุงบนรักควายยามเย็น
เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่า จากกันนะก็เมื่อเวลาเย็นๆเอาคุยและพายคุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นอยู่ตามคันนา
รับมาซื้อกันต่อมาได้โอกาสแล้วพี่น้องเวลาบ่หลายหอดเสียงคืนพี่น้องมาเฝ้ามวนเฝ้าเต้นเฝ้าสนุก
พวงมะนาวพอน้องเป็นสาวป้าถูกไหลยิบตา และพี่จึงได้มา คิดถึงและพี่จึงได้มาเพราะรักน้องยามเดินมาแต่ไกล
พวงมะนาวเจ้ารู้หรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร บุกน้ำข้ามดงพงไพร
เต้าน้ำกับเต้าเบส
ข้ามดงพงไพรมาสาวไว้วังจะได้ไหมว่า
านนอก รอใครก็ไม่เป็นอ้อนก็เย็นจงได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนาเมียทั้งที่คอยสาวนา
พวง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 มะนาวฟังไว้เถิดสาวแม่แก้วสะอาริกาเรือนหอสร้างรอกันดาไอ้จ้าไอ้จ้าเรือนหอสร้างรอกันดาขันหมากจะมาวิวาให้สุขเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อโดนๆในมาพ่อกันเทือมาบอลน้ำกัน
พี่น่ะคนบ้านนอก รอใครก็ไม่เป็นค้อนก็เย็นจงได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนา มีเมียทั้งทีขอให้เป็นชาวนา
พวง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 มะนาวฟังไว้เถิดสาวแม่แก้วสาริกาเรือนหอสร้างรอกันดา เรือนหอสร้างรอกันดาขันหมากจะมาวิวา
สวัสดีนะครับน้องเจ้าหมา
ให้สุขเอ้ย
เดี๋ยวผู้พิการต้อนรับหัวหน้าผู้นำทีมงานพี่น้องครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับรอยยิ้มและเสียงปรบมือมอบเป็นแรงใจกับศิลปินนักแสดงบนเวทีกับก่อนอื่นกับขอกราบสวัสดีพี่น้องผู้มีพระคุณกับทีมงานระเบียบวาทศิลป์
วัน นี้ซื้อกาแฟนะครับแถมพัดลมซื้อพัดลมแถมกาแฟ
ว่าพี่น้องชาวเขตชลบุรีพี่น้องชาวต่างอำเภอต่างจังหวัดนะครับที่ตั้งอกตั้งใจมาร่วมให้แรงเชียร์แรงใจกับระเบียบวาทศิลป์กับโลตัสของเฮาในวันนี้ขอบคุณหลายๆครับ
นะครับ อันนี้60 บาทพี่น้องแถมพัดลมมานึงนะครับ แถมพัดลม ก็สนับสนุนนะครับผู้ให้การสนับสนุนของวงระเบียบหมอลำนะครับ
โดยเฉพาะวันนี้ขอกราบขอบคุณไปถึงเจ้าของโลตัสนะครับอมตะนคร
เนสกาแฟนะครับ อ๋อเนสกาแฟ
นะครับที่เป็นเอื้อเฟื้ออนุเคราะห์สถานที่อันทรงเกียรติอย่างนี้
นะครับ มีหลายสูตรนะพี่น้องเนสกาแฟนะครับ
ให้ทีมงานได้ติดตั้งอุปกรณ์การแสดงเพื่อร่วมกิจกรรมกับพี่น้องชาวชลบุรีพี่น้องชาวอีสานที่มาทำงานแต่ว่าวันนี้คนว่าหนาตาไปในงานที่
กระฝากนะครับ สนับสนุนนะครับ แอดมินขายของแล้ว
เอาไม่เอา
แต่ว่าคนโทรมาถามโอ้งานที่บ่ไปดอกเสียเงินที่ไปอยู่ไปเอาแก้ตัวไหมพี่น้องมืออื่นเด้อเสียเงินนะครับโลตัสมินบุรีเสียแท้ๆ
โอ้
โลตัส
มืออื่น
เพื่อนนะครับอีกหนึ่งงานนะครับสำหรับช่วงนี้ในสำหรับเขตพี่น้องกรุงเทพปริมณฑลเขตภาคตะวันออกนะครับที่จะเดินสายรับใช้พี่น้องเนาะและอีกหลายๆคิวงานนะครับก็ฝากที่พี่น้องติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำกับระเบียบวาทศิลป์นะ
มีนบุรีนะครับพรุ่งนี้ แต่แอดมินติดงานนะครับ <laughs> ปกติก็จะไปอยู่ครับ
ครับ
ครับเมื่อนี้พี่น้องหลายท่านหลายคนเป็นวันทำงานนะครับหลายคนก็โทรมาถามว่าเริ่มจากโมงว่าสั้นนะครับเมื่อนี้ก็ตามที่กำหนดการเพิ่นได้
นี่เต้าเอเต้าเปียโอ้ไปให้กำลังใจแล้วก่อน
กำหนดให้กับระเบียบวาทศิลป์นะครับทำการแสดงตั้งแต่ 19 นาฬิกาหรือว่าทุ่มตรงไปจนถึงเวลาเที่ยงคืนตรงนะพี่น้องเด้อสำหรับความขึ้นมื้อนี้เนาะนะครับอันนี้คือกำหนดการในการจัดงานในสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณการต้อนรับจากพี่จากน้องเอาเวลาบัวหลายพี่น้องครับเดี๋ยวช่วงนี้พี่น้องมวลซื้ออาจารย์
ให้กำลังใจเต้าเอเต้าเปียกันเด้อครับเด้อ พ่อครับ พ่อเปียครับพ่อเปีย
เต้ยคือเก่านั่นแหละคนมาเต้ยถ่ายน้องๆเพชรสุดจากบาท
เอาจวดอาจารย์จักสองสามชุดครับ
นะครับให้พี่น้องนอกจาก 2-3ก่อนคือเก่านะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นแล้ว
ครับ
ตั้งสิภาพพี่น้องนะครับเบื้องการแสดงในช่วงต่อไปกันแล้วกันเนาะเอาขอบคุณทุกความรักและความเมตตาพี่น้อง FC ทุกๆท่านนะครับเอาเอิ้นหาน้องเขียวจากหัวหน้าเอพักดีมอบความสุขให้พี่น้อง
ละเขียวเอ้ย ขอเสียงน้องเขียวด้วยเร็วเดี๋ยวปื้อ ไปใส่นอนอลา ให้เขียนมา สาพี ว่า
ไปลงกัน
โอ้เขียวจ้าเขียวจ้า คืนมา ว่าอายพี่ชายอ่อน วอนวอนนา นาละนวลเออ คนงามเอ้ยคนงามเอ้ย
พี่น้องผู้มักฟ้อนลุกขึ้นฟ้อน
ไป ไป พี่น้องไป วันนี้อยู่โลตัสอมตะนครนะครับอันนี้เอกลักษณ์ของพ่อนะครับเอกลักษณ์ของพ่อ
จากไป
จากไป
เมื่อเดือนกุมภา
เมื่อเดือนกุมภา
เที่ยวจากบ้านนา อำลาบ้านอ่อน ลาลาปล่อยเห็นข่าวล้ออนงบอกให้อายงงล้อข้าจนจอยบอกให้คอยตั้งแต่เดือนหน้า ให้พี่ไปผ่าสถานีรถไฟ ที่จอยเลยบ่เห็นหอนไงที่ยืนห้องไห้คืนมาจากเที่ยวเออ
แล้วคนกำลังจะเลิกงานแล้วครับผม
นา
วันนี้อยู่จังหวัดชลบุรีครับพี่ทรงศักดิ์
เป็นเวลาได้เดือนกันมาละหมื่นคือเป็นข้าได้หนีหน้านี่ให้คือเป็นข้าได้หนีหน้านี่ให้ได้หนีไกลจากบ้านหน้าต่างมือบ่เมื่อไปยกเมื่อคิดว่าสงสารคอยวันเธอกลับส่งมาทั้งทีตัวพวกนี้มันเต็มที่เบื่อตาตัวพวกนี้มันเต็มที่เบื่อตาก็จะบอกขึ้นมาจะหุ่นความเป็นราคาจึงว่าเหลือเห็นเธอหน้าคิดว่าสงสารคอยวันเธอกลับส่งขึ้นทางบ้านนั่งในมือที่เธอหนีไปเที่ยวนั่งในมือที่เธอหนีไปเที่ยวสิวันน้องเขียวนั่งกับคนปื้อปื้อและทิ้งมือบ่บาน
บ่ไก เด้อครูพี่หมีบ่ไก่เด้อ
ไปซอยซ่อมเอาไป
บ่ไก่เด้อครูบอมบอม
ไปสีนาภาษาพิษทางหนึ่งไปสีนาภาษาพิษทางหนึ่งไปกุศรีตึงเกิงเอกลักษณ์บอกไปแล้วจำได้ให้ดีว่าได้เขียวเกิดมาในซาทีซาทีสิวโยไปโดดในขอราช
อมตะหนึ่งครูบอมบอม ครูพี่หมีอยู่อมตะเอง
สะดือเขียวดื้อที่ต้องการเธอให้คืนมา ถึงเขียวน้ำสกุล
ไก่ยังถือค้อนก็ฮอด
ดำเหลืองนี้ยังรัก
ถือค้อนก็ฮอดเด้ยาย
ไป ว่าน้องที่หายฉันรักได้เคยได้รู้ว่าเธอ รักเดียวมีเพียงเดียวเท่านั้นเด้อเดินหาคนเสียงเหลือน้องได้ยินเด้อ ลืมมา อายสาลาที่เพียงยืนหาคำของมันเล็กน้อย
พี่สะอิงน่าจะไม่ถึงครับน่าจะไม่ถึง
น้อยที่
ขอบคุณนะครับ
ต้องปล่อย
อันนี้งานฟรีครับงานฟรีงานฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ
เสียงมัน
มาสนับสนุนศิลปินกันครับผม
เสียงรับไปส่งแล้วมันเอาเสียงรับไปส่งไอ้น้องกลับขึ้นโดงขึ้นมาบักไอ้ยะหมายมาหากันเกี่ยวตอนนั้นเป็นหนึ่งในใจบนไผมาบ้านสำเกี่ยวคนนี้ เจ้าผู้ดี นอแฟนอายนอแฟนอาย
อีกหนึ่งงานกับเราช่วงนี้กับหัวหน้าเอกก็มีมอบความสุขให้พี่น้องครับ
ขอเสียงคนอกหักแน่แล้ว นี่สมหวังเด้อ
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวน้องต้าวหยองจะออกมาร้องเพลงอยู่ขอบคุณครูพี่หมีกับดอกกุหลาบครับ
โอ้ยหนอนายหนอนายเสียงน้องโหเสียงกันหัวเสียงน้องโหเสียงกันหัว
ขอบคุณครูพี่หมีนะครับ เพื่อนรักนะครับสาวน้ำพองนะครับ
เสียงน้องของกูแค่กันมาตะพัด
ใครจะเรียนนะครับที่วิทยาลัย
แกงสายแน่ตัวอยู่
การอาชีพหรือเทคนิค
ทรมาน
น้ำพอง
หัวใจ
ผมจำไม่ได้ <laughs> ติดต่อครูพี่หมีได้เลยครับ
เพียงเขาเบาคำหัวต้องสั่น นี้
ครูพี่หมีน่ารักครับสอนดีนะครับ
ไม่
ครูพี่หมีเทคนิคน้ำพองนะครับวิทยาลัยเทคนิคน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับติดต่อครูพี่หมีได้เลยครับ
คนกลาง
ครูพี่หมีน่ารักนะครับครูพี่หมีน่ารักสอนดีนะครับ
สดใสกับรักนะเธอ มีเสียงสะอื้นจากผู้มีวันนะกลับเจอตกเป็นตะลึงแอบมาร้องรำพันสุดจะฟังเห็นเขานั้นผูกคอต่อแขนโอ้น้อง
ขอบคุณครูพี่หมีสำหรับกุหลาบนะครับครูพี่หมีเพื่อนรักของผมเองนะครับ
คงสุด แฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมส่งเสียงสะอื้นแก่ตำเสียง
แต่ก่อนครูพี่หมีนี่อยู่สมุทรปราการเด้ แล้วก็ย้ายไปอยู่วิทยาลัยเทคนิคน้ำพองนะครับ
เสียงเขา
ว่ามาเด้อขวัญเอ้ยเหมือนคำเย้ยว่าคนเรานั้นไม่มีค่า
หยดน้ำสังที่เขาหลังให้กันดาที่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสังหลังให้นาง
จะหลังให้กันดา น้ำตา
ลงเป็นสุขเดิน ลงเป็นสีเดินนา ข้างโดย
<laughs> ย่านซ้ำเป็นป่ะครับย่านซ้ำนะ
สุขได้ที่แดนของบ้านของที่หา
เต้นอยู่ครับเต้นอยู่ครับพี่มนต์นิพาครับ
ส่วนเพื่อนน้องคนเดียวรักคนเดียวเดียวเอามือมา เอาเรื่องสู้พี่ขอเป็นทั้งพานเอาเรื่องสู้พี่ขอเป็นทั้งพานเป็นตำนานจะลองพี่ขอ
สำหรับน้องๆนะครับที่อยากจะเรียนเทคนิคนะครับ การอาชีพนะครับก็ สนใจได้ที่วิทยาลัยเทคนิคน้ำพองนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ อยู่จังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับ
เจ้า ส่วนนี้ต้องทำสัวว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในโลก
ผอ.ก็ใจดีนะครับครูพี่หมี ครูพี่หมีถ่ายมาให้ดูอยู่นะครับผอ.ผู้หญิงนะครับผอ.ใจดีมากนะครับท่านน่ารักนะครับ
น้อยทั้งทางละวันละวันละคืนมาถึงพระสวงใจบนไทยของหักของเฮาแท้ เบิ่งบ่แน่
ขอเสียงปรบมือให้กับพ่อเอ๊ะพ่อเปียหน่อยครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือทางบ้านครับผม ไปไปไป
ผู้ใดโยกโอยถึงรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามเด้อ
เบิ่งจังปางปาง
ไป ทาง
สาม
หอดตาหวานแฟนได้ บ้าน ป่านนี้เจ้า คือสิยังต้องน้ำตา ยามมือได้ป่าพ่อหัวอยู่เธอ น้อยแต่ไม่ไหวยามแล น้อง
มาครับมาครับ
ใจสับสน
วันนี้อยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับผมอมตะ มาโดนจะกลับไปหานา
ยาม เลยพูด ใจ ขอเจ้า คือ จากไปนี้ น้อง เปลี่ยนไป
คนเยอะอยู่ครับคนเยอะอยู่
ทำงาน เก็บเงินสู่ขอทางไว้ มีเงินทองเมื่อไร จะไปสู่ขอเอว เบิ่งแต่ป่า เรียน น้ำตา ไหลมาใจ อยู่กับน้ำอยากแต่เจ้านั้นเป็นไป เป็นลา ตามอายเอิ้นสะอาน
มากับป่าอย่าลืม
อ้ายเด้อ
กลับมาทอดมาทั้งพี่ทั้งเด้อพี่น้องเด้อ
นั่งเบิ่งแต่ป่า ป่าเงาเรียงราย น้ำตาอายไหลหัวใจ ข้างหน้า ย่านแต่เจ้านั้นเป็นไปเป็นลา อายเอิ้นสั่งตา มากับว่าอย่าลืมอ้ายเด้อ
พ่อใหญ่ศักดาครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ศักดา
หัวหน้าผู้นำทีมงาน